สวัสดีค่ะ เข้าไปช้อปปิ้งกันค่ะ ขนาดว่า 20 องศานะ เมื่อกี้บอกว่า 20 องศายังได้ใส่เสื้อกันหนาวอยู่เลย มันยังหนาวอยู่ นี่มันลดลงเหลือ 17 แล้ว เมื่อกี้แดดมันส่องในรถเฉยๆอะ คิดว่า แต่ก็ดีนะ มันฝนตกหลายวัน เมื่อวานนี้ลม บ้านเฮาเอิ้นลมอีหยังเหรอ ลมหัวกุดอะ พัดวิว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  ทำงานก็บ่ได้ ย่างก็บ่ได้ นึกว่าแม่นสิปลิวไปกับอันนั้น ลมเมื่อวานเนี่ย ทั้งลมทั้งฝนเบิดมื้อเบิดค่ำ แต่มื้อนี้อยู่ดีๆ ฮ้อนพรึบขึ้นมาเทื่อเดียว อากาศมันเปลี่ยนแปลงเนาะ มันสวิง พอดีเขาโทรมา เขาบอกว่าแบตเตอรี่ของไอ้เครื่องดูดฝุ่นน่ะมาแล้ว ให้ไปเอาพะนะ ไปสั่งไว้สองอัน เกือบ 5,000 นะพี่น้อง ผู้ช่วยแม่บ้าน เป็นอย่างนี้แหละค่ะ อยู่นี่ค่าครองชีพก็แพง อะไรอะไรก็แพงไปหมด พี่น้องเอ้ย ไม่ได้อยู่สุขสบายหรอก พูดเล่นๆ ไปอย่างนั้นแหละว่าไปเที่ยว ไปเสียเงิน เข้าสู่หน้าร้อนแล้วเนาะ อยู่เมืองไทยก็ใช้เงิน อยู่นี่ก็ใช้เงินเหมือนกัน ถ้าบ่มีรายได้นี่ โอ้ย อยู่ไม่ได้หรอก แพง แพง ของก็แพง เมื่อเช้านี้ไปเปลี่ยนล้อรถ เป็นล้อฤดูร้อนมานะคะ ก็จ่ายไป 650 ขึ้นอีก เพราะเงินเดือนขึ้น ข้าวของขึ้น มันก็ขึ้นราคา แต่เขาก็ เราเก็บล้อรถไว้กับเขานะคะ แต่เขาก็ดีนะ เขาทำความสะอาดล้างอะไรให้ใหม่เอี่ยม แล้วล้อรถเราก็หนักด้วย มันล้อใหญ่อะ ล้อของรถโฟร์วีล เราเองเรายังยกไม่ไหวเลย สี่ล้อ ก็คุ้มอยู่นะ สำหรับ 600 ก็ประมาณ 3 6 18 ประมาณ 2,000 แหละ ใครก็ยกไม่ไหวหรอก กว่าจะมาเปลี่ยนล้อรถ เปลี่ยนเองก็ไม่ได้ มันหนัก เราต้องมีเครื่องมือยกรถด้วย วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้ว ถ้าใครไม่เปลี่ยนก็พรุ่งนี้ขับไม่ได้แหละ โดนปรับ เพราะหมดหน้าหิมะเข้าฤดูร้อนแล้ว มีแต่เรื่องเสียเงินเลย จู่ๆ วันนี้ เอ้า SMS มาบอกว่าได้ไปเสียอีก 1,000 กว่าบาท เป็นเมื่อเช้า 1,600 เป็นเกือบ 2,000 เกือบ 2,000 โครนน่ะ เกือบหมื่นน่ะ วันเดียวนี้มันก็เป็นอย่างนี้แหละ ไม่ได้สบายเด้อ อยู่เมืองนอกอะ สบายอยู่ แต่ว่าเวลาใช้เงินมันก็ใช้เยอะ ต้องมีงานทำไม่มีงานทำก็อยู่ไม่ได้หรอกสำหรับใครที่มีแฟน แล้วเขาไม่ให้ทำงานเขารับผิดชอบทุกอย่างก็โชคดีไปเนาะ สำหรับเรา เราก็รับผิดเขาก็รับผิดชอบเหมือนกัน แต่เราก็ต้องช่วยเขามั่ง เรารถเราขับเองจะเขาไม่ได้ขับเขาก็เสียณแล้วจะให้เขามาจ่ายก็เป็นไปไม่ได้เขาก็มีเหมือนกัน เราไม่ใช่คนเห็นแก่ตัวเราอยู่เมืองไทยเราเคยทำงานทำไม่ได้หรอกอยู่บ้านเฉยๆไม่ได้นี่ ทำงานอาทิตย์ละ3 วันไหนอยู่บ้านยังโอ้ย ยังอยากกลับไปทำงานเลย มันสบายเกินแล้วน้ำหนักตัวก็ขึ้นด้วย อันนี้เล่าชีวิตความเป็นไปให้ฟังเนาะเดี๋ยวว่างๆจะมาเล่าให้ฟังอีกค่ะงั้นแค่นี้ก่อนนะคะ